สวัสดีนะคะโอ้โหดูเห็นแต่หลังดู กดหรือยัง เออ พี่ตูเดิน
หอกคอเล็ก
ออกกำลังกายนะคะ เข้าบ้านแล้วไปดูตรงนี้เด้อดู พี่ตูเจอกับพ่อเสกเด้อช้างตกมันก็ดูน้ำมันพี่พ่อเสกจะทะลักเลยนะ มันไปอยู่ตรงนี้ลูก
เดี๋ยว
ฮะ
ให้ไพ่ขึ้นให้ไพ่คนที่สวย
ลองกันนะ
เออดูได้ไปให้ไพ่หรือให้ไพ่ขึ้นคนที่สาม
อืมห้าตัน
ไอ้วง
เตี้ยเลย
ตัวเล็ก
โอ้แม่นึกว่าเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ววันว่าไปว่าไป
เออแล้วก็อ่อนกล้วยเนาะอะไรกันเนาะ
เออกันเลยเออ
แต่เนาะ
เท่าไรเท่าไรห้าตันเก้า
ไม่ถึง
อ้าว
ห้าตันหก
ไม่ถึงหรือถึงคุณแล้วหกคุณแล้ว
หกตัน
ห้าตันเก้าถึงหกตัน
อ่ะมีสิทธิ์ว่ากันไปเลย เตรียมไว้เลย เดี๋ยวต้องหาของก่อนหาของขวงก่อน
เก่งมาก
ประมาณ
จ้าพ่อเสกพี่ตูนะคะลุ้นๆเดินผ่านพี่เสกพี่เสกนะคะ
ห้าตันเก้า
บัวบัวคิดถึงแล้วมั้งคิดถึงแล้วนะคะพ่อเสกบอกเป็นไงบ้างอ้วมนะคะ
โอ้เปิดสายยางเล่นสายยางนี่ก็หลุดเลย
เกินห้าตันเก้าหรือน้อยกว่าห้าตันเก้าหรือว่าจะหกตันเนาะพี่ตูโหแล้วทำไมพี่ตูไม่อื้อข้างทางเนาะคุณปู่
อ่า
เก็บรักษาความสะอาด
ห่วงไว้ไม่ห่วงไว้เอามาเป็นปุ๋ยที่บ้านดีกว่า
แต่พ่อเสกกับพี่ตูใจดีมากไม่สนใจเลยใช่ค่ะ ไม่สนใจกันนะคะแม่แม่ๆนู่นพี่ตูคลอดแล้ว
มันเป็นลูก
ออกเป็นลูกเป็นลูกเลย
คนหลังพี่ตูทำไมยาวจังเลย
ยอมเดียวนะคนหลังพี่ตูนะคะ
คือไม่ใช่ของอามูเหรอ
เด้อถ้าเขาไปถูทางโน้น
พี่กิมบอกว่า 5.9
เงินนัด
อ่าตอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบงค์ของอามูหรอกนัด
นะครับ จะให้ตอบนะครับ
เพราะว่าอามูไม่มีกระเป๋าไม่มีถือเงิน
แกบอกว่าไปช่างใหม่หนุ่มโก
ฮะ
มาก่อนเขาไม่เห็นแบงค์ร้อยอ่ะ
ต้องร้อยเหรอ
แบงค์ร้อยเขาล่วงในถนน
ของใคร
ไม่รู้
เอามา
เอามาอะไร
เอามาอะไรอ้อยเข้าปากช้างแล้วจะเอาได้บอก
อืม
ขี่รถมาไอขี่รถจักรยานยังไงไม่เจอ
มัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาครับ
พี่ตูเข้าป่าครับผม
เปล่า
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่เพลงก่อน เอาขาที่ห้าด้วยนะพี่เพลงนะถ้าถ้าหันหันข้างนี้ไม่เห็นชัดอยู่ปอกคอแต่ถ้าหันหันมาข้างหน้ามองไม่เห็นปอกคอ
อ่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่ตูมาอาบน้ำนะครับ
คุณพีทักทาย
โอ้งอกยืด
ได้ไหมคะยืนนิ่งไปแล้ว
เยอะงอกเยอะงอกงอกจนจะหมดหัวแล้ว
ไอ้เด็กน้อยเอ้ย
เออ
พี่ตูหลับในแล้วปู่เหนื่อยพี่ตูเหนื่อยเลยสวัสดีแม่แม่ๆทั้งสองร้อยยี่สิบท่านนะคะ
สวัสดีสวีดัตนะครับ เดี๋ยว จะ
อืม
คุยกันแล้วก็จะได้
ถ่ายคลิปดูเลย
ให้ตอบนะครับว่าเอาตอนไหนดี
เอาเอาพรุ่งนี้
จะได้เตรียมหาของ
เอาวีบี้ไปไหน
ก็มาตัดหญ้า
อันนั้นนิ้วไหมที่ขอบจอ เอาพี่เธอไปไหนมา
อ่ะแล้วพวกเขากลับไปยัง
ครับแล้ว
รักคุณพงษ์
นี่แม่แม่คะ
ทำไมไม่พากันไปตัดไอ้หญ้าทิ้งหน่อยให้มันเกิดใหม่
โอ้
ไม่เอาเครื่องสองสามเครื่องตัดวันเดียวให้จบเลยให้มันเกิดใหม่
ตัดทิ้งหมดเลย
ใช่ตัดทิ้งเลยเอาไว้ทำไม
เดี๋ยววันนี้ไปหานะ
ไม่มีใครเขาเอา
มันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ด้วย
นั่นแหละตัดทิ้งเลยให้มันเกิดใหม่เลยตัดแล้วก็ปูไว้ตามนี้เลย
ไม่พี่เสียพี่ตูทำเสียง
นี่ ตัดเสร็จแล้วก็
ให้มันเป็นหญ้าเลย
ลากลงไปในทุ่งนาของใครข้างๆนั่น
มันเป็นขยะ
ทุ่งนา
ให้เป็นขยะ
ค่ะพี่ตู
ใช่ไหมเนาะจริงๆนะ
อืมจริงจริง
พี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณไปไหนมาคุณ
ผมขับรถเล่น
สวัสดีครับ
คุณหันไปทางนู้นสิ
เขาก็ยังไม่อยากเห็นคุณอะ
อากาศก็ยังไม่เจอเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดสนใจมาร่วมหานะคะเรียนเชิญนะคะ
อืม
กองอากาศ
กองอากาศ
หายหรือว่าหายหลายวันแล้ว
อืมหายยังไม่หลายวันแล้วเพราะว่า ช่วงก่อนจะดูอยู่ประจำไงเพิ่งจะเต้น
นางติ๊ก
พี่เจ๊บอกว่ากินเลยลูกบุฟเฟ่ต์กินจนต้น <laughs> ตั้งแต่เชือกไหนมาอาบตรงนี้ก็กินแต่ต้นนี้เนาะ
หมูขึ้นไหมหมู
ไม่ขึ้น
ทำไมไม่ยอมขึ้นช้างตัวเองนะ
ไม่ใช่ช้างหมู
ช้างหมู
จะมาช้างใครถ้าไม่ใช่ช้างหมู
ช้างแมะแมะ
ช้างหมูนี่แหละ
ทำไมช้างแม่ไม่ใช่ช้างหมูอะจะเป็นของใครถ้าไม่ใช่ของหมู
เออก็เป็นของหมูนะเนี่ย
เนี่ยนู่นเชือกหนึ่ง
อืม
ประเสก
มีดำ
อืม
no no no
อะไรวะ
no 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 no
แล้วทำไมไม่ขึ้น
เดี๋ยวให้นอนขึ้นเลยเอา
เออขึ้นเลยหมู
นอนขึ้นก็ช่างยังไม่ขึ้นหรอก
หมูขึ้นหมู
ขึ้นอะไรไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ว้าว
ไปวี่ขึ้น
โอ้ผมขึ้นเลยฮะผม
เออขึ้นเลย
ขึ้นไปไหม
ไปขึ้นอะ
ขึ้นวะ
ถ่ายรูปหน่อยไป
มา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 มันสุดยอดเกินไป
ไม่แต่หลังพี่ตูนิ่มนะ
สุดยอดเลยสุดยอดไป
อืม
วี่หลังพี่ตูนิ่มนะเธอ
ดูดูหน้าตากันสิ
ตอนหน้าตาตะมุตะมุ
เออหน้าตาเขา
จะใจ
นี่นี่เขาบอก
เสียรัชชานนท์ใช่ค่ะแม่ก้อยค่ะ
แต่แม่คนก็ มาตะพลตี
แม่อิวบอกว่าช้างของหมู อย่าเรียกช้างหมู
หมูรักวิวีเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณจะรักได้ยังไง
อย่าเรียกว่าช้างหมู ต้องเรียกว่าช้างของอาหมู มันเป็นช้างหมูใช่ไหมคะสี
แล้วเดินไปถึงไหนเมื่อกี้
พี่แก๊บบอกว่าลองสิลอง
นู่นแล้วชั่งน้ำหนักนู่นแล้ว
นั่นบอก
หมูลองสิ
ป๊าด
พี่คุณแม่ปิยาบอกว่า
ไปชั่งน้ำหนักเลย
จะได้มันยางคัก
สีดอรัชนนท์นางเกรงใจงาพี่ตูใจดี พี่แก๊บบอกเออ
เกรงใจพี่ตูเนาะ
พี่ตั้น
ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ด้วย
ยังบอกไม่ได้
อ๋อ
เขาจะเอาไว้
เซอร์ไพรส์
อ๋อ บอกไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
บอกไม่ได้ แต่ดูได้
ถ้าถ้าคุณอยากกินชาบูนุ่น คุณอยากกินชาบูคุณต้องคุณต้อง
บอกว่าชาบูอะหวานเจี๊ยบ
ล้างไม้ล้างไม้
อ๋อ
ได้แค่นี้แหละ
วันเชียบเลย
เห็นเต็มสองตาแล้วบอกหวานจังใดเนาะนี่นะคะ
ไปหาอีสาวน้อยดีกว่า
พี่ก้อยบอ
ไป
อีสาวน้อยอยู่ไหนอะ
กว่าสะออนเชือกคอแน่นเปรี้ย
แล้วอยู่ข้างใน เอ้ยเฮ้ยผมไปด้วย
แน่นมาก
อีสาวน้อย
ผมไปด้วย ผมจะไปถ่ายคลิปด้วย ไปสรุปจะวิวี
ขึ้นน้ำ
ดูไอ้หมูไอ้ขึ้นด้วยเองเต็มรถเลย
ซอกมือเด้อห้ามซอก
นี่นะคะ พี่ตูกำลังเดินเข้าสวน พี่วิทย์เขาจะไปหาสาวน้อย
สาวน้อยน่ารัก อ๋อ ยังยังมันยังไม่ทำมีดเลย
เอ็มเอนะคะ บอกว่าพี่ตูเดินเป็นอามูนะคะ พี่แกบอกว่า นางหนุ่มฉันไม่ยอม เธอต้องลดน้ำหนักตัวเองกล้วยสู้ลดให้หมดให้หมดถึงปากทางตรงนี้แล้วพี่ตูบอกว่าปู่ผมเดินไปเองครับ
ค่ะพี่ตูกำลังไปผูกหลักพักผ่อน
หลักพัก
ส่วนวิวีก็จะไปหาสาวน้อย
แอคหน้าตาแล้วหนูแอคหน้าหนู บอกว่ากินเดียว
ขับรถก่อน
หนึ่งเดียว
ไปเดินไปเดินไปรถหุ่น
แบบเพื่อ ผมขี้เกียจเดินละ
เร็วเดินไป
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เด้ออาบัวบัวจะร้องหาบ่เนาะ
ไปละ
ให้ให้ภาพบรรยายนะครับ
ครับ
คนไม่มีอะไรจะบรรยายแล้ว
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ดูมันมีผมด้วยครับทำไมเขาไม่เก็บกินล่ะครับ
กินไหมครับวีวี
โอ้ ไปตูมเหรอ
เดี๋ยวผมเลือกไปให้ เอาแบบเอาน้อยเนาะ
ทอดน้อย
เนี่ยเอาเอาไปเท่านี้
เออเล็กๆน่ารัก
ไม่มีอะไรเลย
เล็กๆ
มีน้ำพอหยดหนึ่งไหมรถใครเนี่ย
นี่ไงรถของประจวบคีรีขันธ์
ใครบอก
ก็นี่ไงแปดแปดหกแปดหกกยยกยย
แปลว่าอะไรไปดูสาวน้อยนะครับ
ตอนน้อยจะอยากจะได้โซ่สามมากเลย
ชาวน้อย
มาไปเลยไปเลย
เฮ้ย มา
มีย่านี้อยู่ด้วยไม่ร้องไห้นะคะแม่แกจริงพี่ตูไปชั่งระนองมาแล้วเหรอคะไปชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่คะอ่าพี่แจ๊คแม่ก้อยหนักงานนี้นะคะพี่แจ๊คบอกว่า บัวกินนมย่ามียังน้องอีกหรอ
ไปไปหาชาวน้อยว่ะ
คุณแม่อะไรเนาะ
เอาย่าไปหาไปให้ชาวน้อยอะ
สวัสดีน้องเชนบัว บอก ปู่เอาหญิงใบบัวเดินด้วย ถ้าเอาหญิงใบบัวเดินด้วยน่าจะว้าวุ่นเลยนะแม่แม่คะ
เอาหมีดำไปด้วยเนาะภูคอหมีดำ
โอ้ว่าไงจ๊ะย่าอะไรกินครึ่งนึงยศครึ่งนึงอะ
อืม อ่ายังไงคลิปนี้เลยนี้ก็ขอฝากกับพี่ยอมนี้นะคะ พี่ตูมาถึงบ้านแล้วนะครับ